เอามาอีกแล้วครับ ทุกคน มาเริ่มมานะครับ มาเบาๆนะครับ วันนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ บ่ายโมง 47 นาทีนะครับ ของวันนี้ครับ พายุเริ่มมาครับ ไม่รู้จะเป็นพายุหรือพัดเอาฝนมานะครับ แต่วันนั้นดีนะครับ ไม่มีฝน นี่ครับดูครับ ดูครับ อ้าวชิบหายแล้วถ่ายเล่นเฉยๆมาจริง อ้าว ถ่ายลิ้นจะซื้อหมาเหเดี๋ยวนี้ นี่ครับ ไม่รู้จะมาจริงไม่จริงครับวันนี้ เขาตะกี้ผมเอาน้ำไปส่งเขาเพิ่งจะมุงเสร็จนะครับ นี่ครับเริ่มมาแล้วครับ ฟ้าร้องนะครับ วันนี้น่าจะมีฝนมานะครับ นี่ครับ ฟ้าร้องน่าจะมีฝนมานะครับ ผมว่าจะเอาน้ำไปส่งเขาหน่อยนะครับ แต่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ วันนั้นมาจากหลังบ้านนะครับ วันนี้เหมือนลมมาจากหน้าบ้านนะครับ เนี่ยครับ ฟ้าแลบด้วยครับ นี่ครับ เอ้าผมนึกว่า พัดไม่จริง นี่ครับ วันนี้มันมาจากข้างใต้นะครับ วันนั้นมาหลังบ้านนะครับ เอาอีกแล้วครับ วันนั้นต้นลำไยหลังบ้านนู้นครับหัก เอาอย่าเพิ่งมาเลยครับ เดี๋ยวผมเอาน้ำไปส่งเขาก่อน <laughs> มันก็เป็นสแนล